จิรานนท์ให้เกียรติเป็นประธานกราบเรียนเชิญท่านประเสริฐ ถวายพวงมาลัยจุดเทียนจุดธูปครับผมกราบเรียนเชิญครับ
มา โดนมา
นี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยโดยยาก ไม่คลาดเอ่ย ออกตรง ระเบียบพัก
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เหล่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือ และเนตรนารี จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สอง เพื่อเทิดพระเกียรติและตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน สาม เพื่อแสดงออกถึงการรักชาติ ศาสนา และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความภาคภูมิใจ รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ และเห็นคุณค่า ชื่นชม และรักความเป็นไทยสืบไป
พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทรบรมราชินีนาถ พระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ทรงศึกษาภาษาไทยอย่างแตกฉาน พระราชกรณียกิจที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดตั้งกองเสือป่า และกองลูกเสือขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีพระราชประสงค์ปลูกฝังให้เยาวชนรักชาติบ้านเมือง รักความสามัคคี และมีความมานะอดทน และเสียสละเพื่อส่วนรวม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งวชิรพยาบาล และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ขึ้น งานพระศาสนาทรงทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และขยายการศึกษา
วัดจะหา มือลง ต่อระเบียบพัก
ท่านผู้กำกับ คุณครู และเนตรนารีทุกคน เป็นที่ทราบกันดีว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย นักเรียนทุกคนก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระองค์ท่าน โดยเธอขอให้เนตรนารีทุกคนจงประพฤติตนและปฏิบัติตนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และร่วมมือกันดูแลกิจการเนตรนารีของโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมให้เจริญก้าวหน้าต่อไป สวัสดี
ตรงตรง